วันนี้มาลอง เอ่อว่าย <coughs> โทษครับสระน้ำ ของ The Key MRT เพชรเกษม สี่สิบแปด นะครับ เป็นคอนโด ของผู้พัฒนาคือ Land and House ซึ่งก็สัก สอง ปี สาม ปีแล้วล่ะ ตอนนี้เขาก็เพิ่งจะ เอ่อซ่อมนะครับกระเบื้อง นะอันนี้บอกไว้ก่อนว่า สภาพก็คือน้ำเนี่ย ผมถามช่างมาแล้วนะครับว่า น้ำยังขุ่นอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำยังขุ่นอยู่ ขุ่นเพราะว่าเขาบอกว่าเกลือมยังไม่แตกตัวนะครับอันนั้นไม่ใช่ขุ่นเพราะสกปรกนะครับขุ่นเพราะว่าเกลือยังไม่แตกตัว <coughs> โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไง ก็เท่าที่ดูว่าตอนนี้ จุดที่เป็น นั่นนะครับ ขอบกระเบื้องต่างๆมันขาวก็ตอนนี้ขาวมาแล้วเขาก็ซ่อมแล้วแล้วก็ จุดที่เป็น กระเบื้องหลุดร่อนนะ ก็ซ่อมไปหมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณกรรมการขอบคุณประธานด้วยนะฮะก็วางแผนซ่อมได้ดีเลยช่วงนี้ เพราะว่า หน้าร้อนนะครับ ไม่มีฝน มันต้องขูดกระเบื้องออก นะยาแนวใหม่แล้วก็ติดกาว ใหม่เนี่ยอันเนี้ยเป็นเศษของกระเบื้องเนี่ยครับเก่า เนี่ยฮะเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยฮะ นี่นะอันนี้เป็น รางรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินนะครับ เอ่อ บี แอล สามสี่ เพชรเกษม สี่แปด นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง เที่ยงมาดีนะครับช่วงวันของ สงกรานต์ โอเคเดี๋ยวลองมาดูกันครับแต่ว่าคงไม่เห็นมากหรอกเพราะว่าน้ำมันขุ่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ายน้ำดีกว่าก็เนี่ยครับอ่ามันดำก็ไม่เห็นละเดี๋ยวอาจจะดำให้ดูนิดหน่อยอย่างเนี้ยเขาก็ซ่อมแล้วนะครับ ตัวขอบกระเบื้องเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าดีนะเดิมก่อนซ่อมเนี่ยมันดำไปหมดเลยนะครับ แล้วมันก็สกปรกมันหลุดร่อนเพราะว่าน้ำเนี่ยครับน้ำมันก็จะปะทะไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็คอนโด คอนโดมิเนียมอาคารชุดประมาณสักเกือบสามปีนะครับ มันก็มีการสึกหรอเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างเงี้ยเขาก็ซ่อมเนี่ยฮะ เนี่ยครับ เนี่ยเป็นกระเบื้องนะครับกระเบื้องเขาก็ซ่อมอยู่ เอ่องานใช้ได้ใช้ได้นะอ่านี่รถไฟฟ้านะครับ MRT สายสีน้ำเงินสถานีเพชรเกษม สี่สิบแปด นี่ก็เป็น คอนโดนะครับ หกร้อยสามสิบเก้า ห้อง เป็นแบบ one bed แล้วก็มีแบบ two bed นะครับ มันมีแค่สอง type เอง หนึ่งห้องนอน สองห้องนอน เอ่อสองห้องนอนก็อยู่ตามมุมทั้งหมดเนี่ยครับ นะฮะสองห้องนอนอยู่ตามมุม แล้วก็ มันเป็นสองห้องนอนแบบหนึ่งห้องน้ำนะฮะ เอ่อความเห็นส่วนตัวที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือมันเป็น สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแต่ว่ามันก็ทำให้กดราคาลงมาได้นะครับ เอ่อผมก็เลยเลือกแบบหนึ่งห้องนอนนี่ไปละ MRT ครับ อ่าก็ใช้ได้อยู่นะฮะดูสภาพแล้ว นี่อันนี้อันนี้เขาซ่อมอันนี้รอยซ่อมนะฮะ อ่าอันนี้รอยซ่อมอยู่ นี่ฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะมันก็ไม่ได้แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะมีคือมันไม่ได้เป็นอันเดิมนะมันเป็นอันซ่อมแต่ก็ดีกว่าไม่ซ่อมแหละครับ งานก็เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เลย เออยังไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่ามันขุ่นเกลือนะครับ งั้นเดี๋ยวผมก็จะไปว่ายน้ำดีกว่างั้นเดี๋ยวก็จะไปว่ายน้ำแล้วครับตอนแรกจะดำให้ดูว่าเขาซ่อมแล้วนะครับ งั้นก็จะไปว่ายน้ำนะในช่วงสงกรานต์ออกกำลังดีกว่าครับผม โอเคครับก็ มาให้ดูนะครับอันนี้อยู่ตรง ชั้นหกพอดีเลยก็อยู่ ระนาบเดียวกับ รางรถไฟฟ้า MRT นะครับสายสีน้ำเงินเพชรเกษม สี่สิบแปด คนเขาก็จะเล่นฟิตเนสกันข้างบนนะครับ ดีนะครับฟิตเนสเนี่ยกว้างขวางแล้วก็ใช้ของดีพอสมควรนะ มีแอร์มีอะไรไม่ร้อนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ ช่วยเขานะครับ ปัดลงไป <laughs> ใบไม้นะฮะใบไม้ มาจากต้นนี้เลย นะครับก็ จริงเขาต้องตักแต่ว่า ผมไม่มีที่ตักก็ทำนี้ไปก่อนแล้วกัน นี่แหละครับความ ฟินของการว่ายน้ำที่นี่นะ ก็คือ รถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินนะครับสถานีภาษีเจริญ อันนี้มาจาก บางแคหลักสองกำลังจะวิ่งเข้าเมืองนะครับ วิ่งเข้าเมืองมาทางนี้ วันนี้วันสงกรานต์นะครับก็จะมีเสียงน่าจะมาจากแถว เทิดไทยนะครับเนี่ยฮะเข้าใจว่าวันนี้วัน วันอาทิตย์เขาก็เลยวิ่งแบบว่าไม่ถี่นะเป็นกลางวันด้วยก็คือ ห้านาทีต่อขบวนอะไรเงี้ยนะครับถ้าผม เคยจำไม่ผิด เนี่ยเราว่ายน้ำไป เขาก็วิ่ง MRT ไปนะครับ เนี่ยเขาจอดรออยู่ออกมาแล้วครับ นี่ นี่ไปแล้วครับนู่นครับไปไปแล้ววิ่งเข้าท่าพระ ลงสามยอดลงอะไรต่างๆอิสรภาพนะครับ วิ่งไปแล้ว โอเค ครับก็ จบการรีวิวคือตอนนี้น้ำมัน ยังขุ่นอยู่นะครับเพราะว่าเขาใส่เกลือไปแล้วมันยังแตกตัวไม่ไม่หมดนะครับ ก็เลยยังเห็นไม่ค่อยเห็นอะไรข้างใต้แต่เท่าที่ดูก็ก็ดีมากนะครับซ่อมเสียเงินไปก็แสนกว่านะครับแต่ก็ต้องซ่อมแหละเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนกลางเป็นเงินของ เอ่อนิติบุคคลนะครับ เจ้าของร่วมทุกคนนะ คนอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่เขาก็ยังมีขายอยู่นะครับนี่มาอีกคันละ MRT ครับ โอเคสวัสดี